โอเคครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม NIKKE นะฮะ วันนี้นะฮะกาชามาใหม่นะฮะ น่าจะเป็นน้องเดลต้าเนาะที่เป็น นินจาอะไรสักอย่างไอ้ตรงนี้มันเขียนว่า Ninja Thief อะเนาะที่โหวตกันก่อนหน้านี้นะฮะ จะได้เป็นชุดของราพีเนาะน่าจะเป็นชุดนอนอันนี้ชุดนอน costume พิเศษ ราพี หมวกแดง รักแรงแดงฉ่ำนะฮะเออผมก็ไม่ได้อัดให้ดูเนาะอันนี้ผมก็เล่นไปก่อน ผมก็มาอัดกาชาทีหลังนะฮะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูเออเนี่ยอันนี้ผมก็มาตั้งหน้าจอนะ นี่
一緒に迎える朝を楽しみにしています。
การล็อกอินรับของนะฮะ จะได้อันนี้ด้วยเนาะ กรอบแดงเข้ม กรอบกระจก กรอบท่านหญิง กรอบขนนก กรอบแสงจันทร์นะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ ตัว cutscene เนาะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง cutscene skill เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือที่เขาแจกนะ อืม
一緒に迎える朝を楽しみにしています。一緒に迎える朝をた
ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูอีก อ่า ราพี
指揮官、この枕、素敵なデザインですね。少し
อืม
疲れました。指揮官のベッドをお借りします。
จะได้เป็นชุดนอนเนาะ อืม แล้วก็ อืม นี่นะฮะ ปิ้ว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  <laughs> เนาะ อันนี้คือสำหรับตัวล็อกอินนะฮะ อืม แล้วก็มันจะมีอะไรมาใหม่อีกเนาะ มันก็จะมีอีเวนต์เก่าด้วยแหละ ที่ให้กลับมาเล่นได้ แต่ว่า อืม น่าจะ ถ้าใครเล่นผ่านไปแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรหรอก แล้วก็มีกิจกรรมด้วยแหละ แต่ว่าก่อนไปกิจกรรมเนาะ เดี๋ยวเราไปกาชากันก่อนนะฮะ โอเค ผมมาอยู่หน้ากาชาแล้วนะฮะ ก็อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเปิดแค่ สามสิบ โลนะ อืม ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเนาะ แต่ว่ารอบที่แล้วก็ อืม จัดเต็มไปหน่อย ความคลั่งไคล้นะฮะ จัดเต็มไปเล็กน้อยก็เลยห้ามใจตัวเองไม่อยู่ แต่ว่าจะเริ่มกลับมาที่ สามสิบ โล ห้าสิบ โลแล้วแหละ อืม ไม่มากไปกว่านั้นแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตัวละครมาใหม่เนาะ ที่จริงก็มาแล้วแหละ แต่ว่าจะเป็น เอส อาร์ เนาะ ตัวเก่า อันนี้ก็จะเป็นการแปลงโฉมนะ เป็นเดลต้าจอมโจรนินจานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เปิด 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 โอเค เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ สิบโลแรกไม่เคยได้นะฮะ โอเค สิบโลต่อไปนะครับ อันนี้จะเริ่มใช้เพชรละ ปืด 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 โอเค เขา อุ้ย สองตัว อุ้ย ผมก็ลืมดูด้วย เดลต้ามันตัวอะไรวะ
ソルジャーオール。
อ่า เออ ไปก่อน ได้ไหม ได้ไหม อ้าว หลุดเลทอุ้ย
ノコギリから建物まで。
ยังอยู่ที่นาเกลือนะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังอยู่นาเกลือนะครับ ตอนนี้ยังอยู่นาเกลือ อุ๊ย พิวกิม ใช่ไหม เอ้ย ไม่สิ มันหลุดเลท เอ้ยตาย
王子様、この世で一番美しいのは。
เอ้ย
ソルジャー・ファルコン、
ทำไมผมต้องหลุดเลทกับพิวกริมตลอด
命令を待っています。
ทำไม ทำไมผมเป็นอะไรกับพิวกริม เฮ้ย โอเค เอ้ย เออ เหลืออีกรอบหนึ่ง อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเนาะ โอเค มา ไป อ่ะ ตัวที่สี่ยังมาทองอยู่นะ ได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะ อ่ะ ไป อุ๊ย เออ มันก็เรา เราก็ลืมเลย อ้าวเออ
見習い怪盗忍者
ได้แล้ว
デルタ
เดลต้าจอมโจรนินจา
任意
ได้แล้วนะครับผม เออ ดี ยังถือว่ารอดอยู่ ไม่ได้เที่ยวที่นาเกลือแล้วนะฮะ อันนี้ผมเที่ยวเสร็จแล้ว ผมกลับบ้านแล้ว เออ นี่ผมกลับบ้านแล้ว โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวกันหน่อยนะ เดลต้าจอมโจรนินจา นะฮะ จะอยู่ทีมสเกล นี่นะครับ ตัวเก่าจะเป็นตัว เอส อาร์ เนาะ อันนี้ก็โดดมาเป็นตัว เอส เอส อาร์ เลยเนาะ จะเป็นปืนกล เอ็ม จี นะ ไหน
怪盗としてはまだまだですが、忍者としてはかなりのレベルだと自負しています。
เทจัด
忍者に必要なのは隠密行動。
เอ็ม จี นะ เอ็ม จี โอ้ยใส่หน้ากากด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกิจกรรมนิดหนึ่งนะ Go Ninja Thief นะฮะ ปึ๊บ อืม โอ้ย สามหน่ออีกแล้วเหรอ <laughs> มาคอลแลบบ่อยเนาะ สาวๆตำรวจเนี่ย อื ม อันนี้ก็จะไม่ใช่แมปใหญ่เนาะ เออ อันเนี้ยผมแอบสนใจอันเนี้ยฉายาพิเศษนะฮะ โอเค โอเคครับผมก็ครั้งนี้ผมก็เลิกเที่ยวที่นาเกลือแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะฮะ สำหรับเดลต้าเนาะ ผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับผม รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งหน้าของเกม NIKKE นะฮะ เรียกว่ากิจกรรมคั่นได้เนาะ ก่อนจะมีครั้งใหญ่มา ก่อนที่จะมีอีเวนต์ครั้งยิ่งใหญ่มานะฮะ น่าจะเป็นครบรอบสามปีนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
一緒に迎える朝を楽しみにしています。